ชีวิตเกิดมา คุณอยากเป็นคนแบบไหน คุณอยากเป็นอะไรครับ คุณอยากจะมีอาชีพอะไร นายกรัฐมนตรี นักการเมือง นักธุรกิจใหญ่ หรือว่าจะเป็นแค่ชาวไร่ชาวนา ถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรี คุณจะมาอยู่นาเหมือนผมไม่ได้ ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจใหญ่ คุณจะมาใช้ชีวิตเหมือนผมไม่ได้ ถ้าหากว่าคุณเป็นนักการเมือง แล้วคิดจะกินกล้วย มันก็จะกินไม่ง่ายเหมือนผมนะครับ เพราะว่าการกินกล้วย มันจะทำให้คุณนี่เสียสัตย์กับประชาชน แล้วก็เป็นคนที่ทรยศในอุดมการณ์ ฉะนั้นแล้วคุณจะมาคิดกินตำกล้วยเหมือนผมไม่ได้นะครับ นี่แหละครับ ผมจะเอากล้วยน้ำว้ามาตำกิน แต่ว่ามันเอายากซะหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเอายังไงวะโอ้โอ้โหโอ้ยมันไม่ได้กินง่ายๆซะแล้วเฮ้ยเออดีเลย ไม่ต้องล้างหมดกันโอ้ยกินกล้วยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเด้อนะครับ วันนี้ผมจะมากินตำกล้วย โอ้โหชีวิตไม่ง่ายนะครับ ขอบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่อยากจะกินกล้วยตำก่อนปรุงรสใส่มะเขือด้วยแบบนี้เลย จะตำกันเลย นะดูเลยนี่โอ้โหน่ากินแค่ไหนครับ เราอยู่นาอยู่สวนครับสวนเราเองอยากตำอะไรกินตำได้ อยากกินตำกล้วยก็ กินได้เลย ไม่ต้องไปกลัวว่าใครจะว่านะครับดูนะครับ เรามันไม่ใช่นักการเมืองนะ กินได้เลยแต่ว่าลืมเอาถ้วยมา เอาตรงนี้แล้วกันนะ อืมตำกล้วย นี่คือตำกล้วย เสร็จแล้วก็กินเลย อืม <laughs> มีผักมันด้วย อย่าลืม อย่าลืมอ่า อ่า โอ้ย แค้นแค้น อืม แล้วที่เหลือทำไงเนี่ย ที่เหลือนี่ต้อง เอาไว้ตำวันหลังอืม ไม่ต้องตกน้ำแบบนี้ อ้าวแตงก็มีไม่ตำแตง นี่แหละครับ ผม ไม่อยากเป็นหรอกครับนักธุรกิจใหญ่ แล้วผม ก็ไม่อยากเป็นหรอกครับ นักการเมือง ผมอยากเป็น อยากเป็นอะไร อืม นึกไม่ออก แล้วคุณล่ะครับอยากให้ผมเป็นอะไร อืม ผมเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากให้เป็น นี่ <laughs> อืม อืม ผักเราก็มี วันนี้ครับผมคิดว่า พายุมาแน่ <coughs> เพราะมันร้อนหลายวันแล้ว โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย อ้าว อืมเอามาให้หน่อย อืม เอามือ เอาดึงมาดึงมา อ่า เออเยี่ยมมาก
นี่ครับ
วางเลยวางเลยโอเค อืม
ขอบคุณที่รับใช้บริการครับ ผมไปเป็นธรรมชาติครับ